ม่นี้ จัด เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวาบวี สามอีกแล้วเองอยู่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ทุกคนครับก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สามไปด้วยแล้วกันครับที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไปด้วยนะครับผมอีกหนึ่งอย่างทุกคนครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ครับเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพินาศ เราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องพลาดพลังไปเล่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นครับผม กลุ่ม Lucky Time ของเฮียสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยทุกคนครับเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมนะครับผม มาครับวันนี้อยู่กับทุน สองพัน บาทกับแปะของเรากับช่วงเวลาบ่ายโมงสามสิบเจ็ดนาทีแบบนี้นะครับจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กุมกระหมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุขความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ปวี สามนั่นเองทุกคนเมื่อวานจัดสูตรของ คุณชาญวิทย์ ซี เจ็ด ไปเรียบร้อยแล้วสูตรเข้าตรงตามที่ชาวคุณชาญวิทย์บอกนะ วันนี้สูตรไม่มีใครแนะนำเข้ามาแต่เฮียจะมาหาสูตรของเฮียเองดีกว่าเออ มากับสูตร สองพัน ซื้อไม้สองร้อยห้าสิบได้แหละทุกคนครับ เป็นการ กระพริบหนึ่งทีกดล่างสลับบน ล่างสลับบนนะทุกคนกระพริบหนึ่งทีล่างสลับบน เอาสิบสองคูณสิบสี่พอครับล่างสลับบนไปเรื่อยๆนะกระพริบหนึ่งทีแล้วกดนะครับล่างสลับบนไปเรื่อยๆสิบสองคูณสิบสี่มา ดูกันว่าจะมีกำไรหรือเปล่าสูตรเฮียเพิ่งคิดได้เมื่อกี้ ก่อนที่จะเล่นเกมเลย คิดได้ปุ๊บจัดปั๊บครับ คิดได้ปุ๊บจัดปั๊บเลยแต่ถามว่าช่วงเวลาอย่างนี้นะ ช่วงเวลาบ่ายโมงนี้มันดีต่อใจไหมก็ไม่ค่อยดีต่อใจเฮียเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ค่อยจะถูกกันเท่าไหร่ช่วงบ่ายโมงนะทุกคนครับ แต่เราก็จะเล่น เมื่อกี้เพื่อนๆเรานะครับในกลุ่ม Lucky Time นะครับ เพิ่งคอมเมนต์ เพิ่งแจ้งมาในกลุ่ม Lucky Time นะครับว่า ทุนหนึ่งร้อยทุกคนครับ ทุนหนึ่งร้อยกั้นใจซื้อ กั้นใจซื้อนะ กั้นใจซื้อได้กำไรเฉยเลยกับแปะอ่ะ เฮียทุน สองพัน อย่าน้อยหน้าเขาไป เอาให้ได้กำไรบ้างนะแปะนะ อืมเมื่อวานได้กำไรมาพันเดียวเลิกเลยทุกคนครับเพราะว่า พี จี ช่วงนี้นี่คือเอากันหนักเกิน เอากันหนักแบบหนักจัดทุกคน คือแบบเล่นช่วงต้นเดือนอย่างนี้ก็ต้องคอยระวังนะทุกคนครับ ระวังกันไว้มากๆด้วยเพราะมันเอาจริงนะครับ พี จี ช่วงต้นเดือนนะจัดมาก้อนโตก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทครับ อึ๊บอืมเฮียอะไรเป็นห่วงพวกเองซะเหลือเกินช่วงแบบต้นเดือนแบบนี้นะครับ เป็นห่วงทั้งพวกเองแล้วก็เป็นห่วงทั้งตัวเฮียเองด้วย <laughs> รู้สึกว่าช่วงต้นเดือนนี้โดนบ่อยนะครับ หลายแบบ ต้นเดือนไม่ว่าเดือนไหนต้นเดือนมานี่คือโดนก่อนเลยทุกคนครับ อาแปะใจหน่อย เออบาทัดไปก่อนเปลี่ยนเป็นเจไหมเพื่อนคิวแห้งดิเปลี่ยนเป็นคิวก็แห้งไปดิ อึ๊บไม่จ่ายครับ อึ๊บยังไม่จ่ายอีก จ่ายน้อยเจสิบไปก่อนครับ ปาทัดไม่มีคิวเต็มระบบไปก่อนอย่าขาดทุนได้ไหมไม้แรกโอเคไม่ขาดทุนรอดตายแล้วทุกคนครับ อ่า ถือว่าไม้แรกมันไม่ขาดทุนนะ จัดไปรางวัลเมการ้อยแปดสิบเก้าบาทครับ อันนี้คือมาเล่นไม้คู่บุญเลยนะไม่ค่อยได้มาเล่นบ่อยด้วยไม้คู่บุญช่วงนี้นะครับ ปลาบูเต็มระบบว่ะ อืมชิงฉับก็เต็มระบบเหมือนกัน แต่แถวสามไม่ขยับเล่นยากจัดทุกคนครับ จัดมารางวัลเมกาสองร้อยสิบบาทคืนไม้แรกมาด้วยครับ คืนไม้แรกมาอย่างนี้ก็สวยสิแปรเพื่อนเลิฟ มาไปกันต่อครับ วันนี้ก็กำไรพอของปากของคอก็น่าจะพอทุกคนครับ รู้สึกว่าช่วงนี้ก็แปะก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ โอ้ยข้างล่างไปต่อครับกับพริบหนึ่งทีแล้วเราก็ไป อุ้ยรอดอยู่ กาพริบหนึ่งทีแล้วเราก็ไปครับ โอเคสวย กาพริบหนึ่งทีแล้วเราก็ไป เอ้า ให้เล่นไม้เมื่อกี้ไม้นี้ไม่ให้เล่นเฉย ไม่เป็นไรไปกันต่อทุกคนครับ ไปกันต่ออย่างน้อยมันก็จ่ายสวยอยู่ หรือเปล่ากาพริบแล้วไป กาพริบหนึ่งทีแล้วไปโอ้ วงล้ออย่างนี้ไม่นิ่งเลยครับ ขอเหยียดขอเหยียดตัวหน่อยขอตั้งตัวหน่อย อืม ให้เล่นไม้เดียวไม่เอานะไม่น่ารักเท่าไหร่นะแปะนะ โอเคไป มา มา กาพริบหนึ่งทีไป โอเคนิ่ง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  กาพริบหนึ่งทีแล้วไป เอ้ยเลยไปก่อนโอเค กระพริบหนึ่งทีแล้ว โอเค กระพริบหนึ่งทีแล้วไป โอเค หนึ่งทีแล้วไป ได้เล่นแล้วครับทุกคนครับ มาเอ็งกินเฮียไปเยอะแล้วนะเพื่อนนะ จ่ายหน่อยนะแปะนะ ดอกแรกก็เปิดตัวไม่สวยละ อืมซองแดงมาก่อนครับ อืมสิบไม่น่าจะลงสิบลงยากอย่างนี้ ไป แปะเอ้ย เคแถวแรกไม่มีด้วย เออเค เป็นโอ้ยเล่นยากอยู่เหมือนกันอย่างนี้ โอ้โหแปะเพื่อน love รู้สึกมันไม่ค่อยจะ love เฮียเท่าไหร่วะช่วงนี้ <laughs> มันไม่ค่อยจะ love เฮียเท่าไหร่ได้แปะทุกคนครับสิบไหมไม่ให้ด้วย โอ้ย เปลี่ยนเจโอ้เออย่างนี้ก็แห้งสิเพื่อนเอ้ย ตัดทุนด้วยไม้นี้ ไม้นี้ขาดทุนยากๆ ขาดทุนอย่างนี้มันต้องทบว่ะทุกคนปลายไม้ห้าร้อยมา โอ้ยหน่วงเข้าด้วย มันหน่วงเข้าด้วยตาด้วยกาพริบแล้วไป สวย กระพริบแล้วไป เออโอเค เอายังไม่ได้กระพริบเลยมือลั่นทุกคนครับเพราะมือเฮียลั่นไปเอง อืม โอเคมือลั่นยังรอดอยู่ พี่แจ๊ดไม่ได้กล่าวไว้เฮียกล่าวไว้เองนะครับมือลั่นไปเอง <laughs> เพราะมือเฮียลั่นไปเอง หมุนล่างบ้างดีกว่าทุกคน กาพริบแล้วไป โอเค กาพริบแล้วไป โอเค ยาพริบแล้วไป เอ้า ลัด แล้วก็กระพริบแล้วครับ เอ้ยอย่าโอ้โหเป๊ะ เออ อืม ลงมาเบ็ดสี่บาท ลงมาเหลือเบ็ดสี่บาท กล้าพริบแล้วปะ เฮียไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยช่วงบ่ายโมงทุกคนครับ รู้สึกเล่นแล้วโดนทุกทีได้ช่วงบ่ายโมงเนี่ย ยังรอดอยู่ขอวงล้อนิ่งๆหน่อย ขอวงล้อนิ่งๆหน่อยเพื่อน โอเคสวย ไปต่อ สวยงามกล้าพริบแล้วไป โอเค พอไหมไม่พอไป <laughs> โอเค พอไหม ไม่พอไปต่อ นะฮู้ พอไหม ไม่พอไปอีกนิดนึง เอ้าพอแล้วพอมันตัน <laughs> ไปสิบสองคูณยี่สิบครับทุกคนครับมา อือมาทัดไปก่อนครับ อืม แปะนอนไม่ได้เห็นเลยว่ะช่วงนี้นอนมาหน่อยอะนอนโชว์หน่อยแปะเพื่อนเลิฟ เจไปครับ โอ้ยเจเปลี่ยนเจ เจเปลี่ยนเจไม่น่ารักเลยนะเจเปลี่ยนเจเนี่ย โอ้โหคิวเต็มระบบแถวแรกมาหน่อย อยากได้ไม่เคยให้ ไอตอนไม่อยากได้เนี่ยให้กันจัง โอ้ยเองจะว่าวล้วนเลยหรือยังไงโอ้ยแถวสองไม่ขยับไม่ได้เล่นนี้ เจ สิบเต็มระบบไปก่อนครับปาทัดชิงฉับตัวไหนก็ได้ไม่ให้สักตัว จัดไปรางวัลไปกับร้อยสี่สิบสี่บาททุกคนครับ อืม ไม่ขาดทุนแต่กำไรมันก็นิดเดียวนะเพื่อนนะ อืมไม่ขาดทุนครับแต่กำไรนิดเดียว วัดเสี่ยงดวงไปเลยแล้วกันมา วัดเสี่ยงดวงกันไปเลยห้าร้อยสุดท้ายเนี่ยมาทุกคนครับ วัดเสี่ยงดวงกันไป กาพริบหนึ่งทีแล้วไป โอเค กาพริบหนึ่งทีแล้วไป ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าตั้งต้นสิบมาขนาดนี้เฮียจะไปสูตรไหนหนึ่งทีแล้วไป นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้เพื่อน หนึ่งทีแล้วไปนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้โอเค เยี่ยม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 นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้โอเค มันต้องอย่างนั้นนิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้เราคุยกันได้นิ่งๆไว้เราคุยกันได้เพื่อน นิ่งๆไว้เราคุยกันได้อย่า ได้เล่นแล้วแต่จะจ่ายหรือเปล่าไม่รู้ทุกคนครับไปเลยมาสิบคูณยี่สิบ มา สิบคูณยี่สิบจะได้เล่นหรือเปล่ามาดูกันจ่ายมาก่อนเพื่อน คิวแถวสามขอร้องเลยอื้อเจแถวสองไม่มีจ่ายสิบไปก่อนครับไหลๆไปเพื่อน ไหลๆไปหน่อยก็ไม่ได้ โอ้โหดูดีตัวเต็มระบบมันไม่จ่ายเลยว่ะทุกคนครับ โอ้ โอ้ เกลือจริงเกลือจังประทัดเต็มระบบเจแถวสองเต็มระบบอีกหนึ่งทีไหมโอ้ยเจมาแล้วจ้าเต็มระบบแต่นิดเดียว ชิงฉับแถวแรก ไม่ให้ให้สิบชิงฉับแถวแรกไม่มี จัดไปรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์เจ็ดร้อยบาท มาหน่อยเพื่อนมาหน่อยมาหน่อยซีบไปดี ไหลเคต่อสวยๆเออ ชิงฉับมาไหมอืมแถวแรกชิงฉับขอร้องเลยเพื่อนอุ้ยไม่ลงมาชิงฉับมาเพื่อนมาอือไม่ให้ทุกคนครับ น่าเสียดาย จัดไปรางวัลเมกาสามร้อยแปดสิบบาททุกคน ซองแดง จัดไม่ก้อนโตสองร้อยฮะ เอาหน่อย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  โอเคครับเจมาไหม ประทัดล้วนเลย ไปกันต่อ ไปกันต่อ หยุดไม่ได้กำไรเหลือเยอะ กาพริบแล้วไป กาพริบแล้วไป ไม่สลับละอันนี้ไม่สลับละ นิ่งๆไว้ กาพริบแล้วไป โอเคสวย กาพริบแล้วไป โอเคนิ่งๆอย่างนี้เลย กาพริบแล้วไป สวยเพื่อนสวยมาก กาพริบแล้วไปอีกที เอ้า สวยขออีกทีเดียวเท่านั้นขออีกทีเดียวเท่านั้นกาพริบแล้วไป โอเคสวยงามสิบสี่คูณสิบหกมาครับ สูตรนี้ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่แต่จำใจเล่นหน่อยแล้วกันนะวงล้อนี้นะครับสิบสี่คูณสิบหกนะ จำใจเล่นมาหน่อยแล้วกัน เมื่อวานมันจ่ายวันนี้จ่ายหรือเปล่า โอ้โหว้าวล้วน เจไป เคแถวแรกเอ้ยไม่ให้ จริงจับไปครับ A แถวแรกมาไหมสวยเพื่อนไหลไป ต่อไป Q สิบแถวแรก J แถวสอง อืมให้ก็ไม่ให้เนาะ จัดไปรางวัลมันกะสี่ร้อยหกสิบแปดบาททุกคนครับ อือเจสวย Q แถวแรกมาอย่างนี้สิพอ อาร์ เอ ไหลไป K สิบแถวสามไม่มีปาทัดไปก่อน มาไหมไม่มี สวยงามสุดสุด จัดไปรางวัลก็ตัวสามร้อยยี่สิบทุกคน อ่ะมา จ่ายหน่อยจ่าย อีกสามร้อยไป ขออีกสามร้อย เองก็ใจร้ายใจดำกับเฮียอะไรขนาดนั้น โอ้ ว้าวล้วนเลยทีนี้โอ้ยว้าวล้วนเลยแปะเจเต็มระบบไปอือ ไหลโอ้วายไม่ได้เล่นพระเจ้าช่วยกล้วยทอด เจ้าช่วยกล้วยทอดมาอีกสิบบาทก็ได้มา อีกสิบบาท เออแค่นั้นแหละ อือคิวเต็มระบบเคแถวสาม ไม่มีปาดา เคแถวสามไม่มามาแถวสองซะ คืนทุนแล้วเราหนีดีกว่าครับ ดีกว่าจะมาเจ็บต่อทุกคนคืนทุนแล้ว ฮะ เบ็ดสองบาทแล้วกันมา เบ็ดสองบาทหมุนตัน อ่าตอนนี้เราได้ ถ้าได้กำไรมาหกสิบหกบาทนะอันเนี้ย โคตรน้อย บอกเลย แต่ดีกว่ามันกินนะทุกคนครับ ถ้าเกิดมันคืนทุนมาอย่างนี้เราควรออกนะครับเราไม่ควรอยู่ต่อนะอันนี้เป็นทริคเลยทุกคนครับไม่ควรอยู่ต่อนะเฮียบอกไว้ก่อนนะครับ โอเควันนี้เฮียพาเวมาว้าไปที่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พีจีทุกคนครับเกือบแย่เกือบขาดทุนแต่ก็พลิกนรกกลับมาได้อยู่ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาวีสามไปด้วยแล้วกันครับสำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสำหรับคนที่สนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ที่เฮียปักหมุดไว้ข้างล่างได้เลยทุกคนครับ สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเว้ยเจอกันใหม่ วัยรุ่น บายจ้า โอ้ข้างนอกมันไหลอะไรขนาดนั้น อ้าวไหลไปต่อขอดูหน่อยกำไรร้อยหนึ่งให้ไหมไม่ให้ครับให้มาแปดสิบห้าเจอกัน